พระธุดงค์นาคหลวงกับปาฏิหาริย์วิชาเปิดภูมิ ตอนที่สอง หาที่ปลีกวิเวกพักฟื้น เมื่อพระอาจารย์มหาหายจากอาการป่วย จากไข้มาลาเรียครั้งนั้นแล้ว ท่านก็พิจารณารำพึงกับตัวเองว่า น่าจะหาสถานที่สักแห่งหนึ่ง สงบวิเวก เพื่อพักฟื้นให้หายสนิท ท่านจึงนึกถึงอาจารย์ที่เคยสอนกรรมฐานท่าน ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ พระอาจารย์มหาจึงได้ออกเดินทางไปพบท่าน พร้อมกับปรารภเรื่องการหาสถานที่ปลีกวิเวก เพื่อพักฟื้น จะได้มีเวลาในการทำสมาธิภาวนาเพิ่มขึ้น อาจารย์ของท่านก็ปรารภถึงภูถ้ำพระ ซึ่งขณะนั้นเป็นเพียงสำนักสงฆ์ร้าง พระอาจารย์มหาสุภาจึงแบกกลดสะพายบาตรมุ่งหน้าไปที่ภูถ้ำพระทันที บริเวณที่ท่านพระอาจารย์มหามาปักกลดนั้นเป็นสำนักสงฆ์ร้าง ไม่มีพระอาศัยอยู่ แต่เดิมนั้นเป็นที่พำนักของหลวงปู่ริน ซึ่งเป็นพระสายปฏิบัติ ท่านเคยไปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตอยู่ห้าปี แต่ได้ลาสิกขาไปครองเรือนอยู่หลายปี จนกระทั่งอายุท่านประมาณหกสิบจึงได้กลับเข้ามาบวชใหม่อีก แต่ครั้งนี้ได้เป็นญัตติ เป็นมหานิกาย สำนักสงฆ์ภูถ้ำพระจึงเป็นของมหานิกาย ในช่วงที่พระอาจารย์มหามาปักกลดที่สำนักสงฆ์ภูถ้ำพระนั้น เป็นช่วงที่หลวงปู่ลินได้มรณภาพไปหลายปีแล้ว ซึ่งเมื่อท่านมรณภาพไป พระสงฆ์ที่เคยพำนักอยู่กับท่านต่างก็แยกย้ายกันไปที่อื่นหมด สำนักสงฆ์ภูถ้ำพระจึงเป็นสำนักสงฆ์ร้าง เจตนาครั้งแรกของการจาริกมาปักกลดที่สำนักสงฆ์ภูถ้ำพระของพระอาจารย์มหานั้น ต้องการเพียงสถานที่ปลีกวิเวก เพื่อพักฟื้นจากอาการป่วย แล้วก็จะจากไป ไม่มีเจตนาที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์สำนักสงฆ์แห่งนี้ให้เป็นวัดแต่อย่างใด แต่ขณะที่ท่านปักกลดเจริญสมาธิภาวนาอยู่นั้น ก็มีนิมิตหลายอย่างเกิดขึ้น ทำให้ท่านได้เข้ามาบูรณะสำนักสงฆ์ร้างแห่งนี้ให้เป็นวัด อย่างถูกต้องตามกฎหมายคณะสงฆ์ในที่สุด เหตุการณ์หนึ่งในนั้น คือวันแรกที่ท่านพระอาจารย์มหามาปักกลด ณ สถานที่แห่งนี้ ท่านรู้สึกเกิดปิติปราโมทย์อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนกับว่าสถานที่แห่งนี้ท่านเคยอยู่มานาน ทั้งๆที่ท่านก็เพิ่งเดินทางปักกลดที่นี่เป็นครั้งแรก เหตุการณ์ต่อมาในขณะที่ท่านพระอาจารย์มหาปักกลดเจริญภาวนาอยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆ ท่านอาจารย์พระครูซึ่งเป็นพระที่ดูแลสำนักสงฆ์ภูถ้ำพระได้ขึ้นมาพบท่านพระอาจารย์มหาได้สอบถามสารทุกข์สุขดิบกันหลายอย่าง ท่านอาจารย์พระครูรูปนี้ท่านเป็นพระสายมหานิกาย และเป็นลูกชายของหลวงปู่รินที่มรณภาพไปแล้วนั่นเอง เดิมทีท่านพระครูก็รู้จักมักคุ้นกับพระอาจารย์มหาตั้งแต่สมัยที่เป็นสามเณร ขณะที่คุยธรรมะกันนั้น ท่านอาจารย์พระครูก็ปรารภขึ้นว่า ท่านเห็นพระอาจารย์มหาตลอนธุดงค์ไปมาหลายแห่ง ท่านคิดจะหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหรือไม่ เมื่อได้ยินท่านอาจารย์พระครูถาม ท่านพระอาจารย์มหาจึงกราบเรียนตอบท่านว่า แล้วท่านอาจารย์พระครูคิดว่าจะให้ผมอยู่ที่ไหนขอรับ ขอนิมนต์ให้ท่านอยู่ที่นี่แหละ ท่านอาจารย์พระครูตอบอย่างไม่ลังเล พร้อมกับขอให้ท่านพระอาจารย์มหาช่วยบูรณะสำนักสงฆ์ที่ร้างนี้ให้เป็นวัด เมื่อได้ยินท่านอาจารย์พระครูพูดดังนี้ ท่านพระอาจารย์มหาก็ได้แต่นิ่งๆไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจท่านคิดว่าท่านจะรับนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูได้อย่างไร เพราะท่านเป็นพระที่ไม่มีบารมีเหมือนครูบาอาจารย์รูปอื่นๆ ไม่รู้จักญาติไม่รู้จักโยมส่วนใหญ่ ท่านจะเดินทางธุดงค์ปลีกวิเวกไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อบำเพ็ญภาวนาตามป่าตามดอย หรือสถานที่ลี้ลับเพียงองค์เดียว พอท่านอาจารย์พระครูเห็นว่าท่านพระอาจารย์มหา นิ่งเฉย ไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ ท่านก็เดินลงจากเขาไป ต่อมาประมาณสักสองอาทิตย์ขณะที่พระอาจารย์มหากำลังนั่งบำเพ็ญภาวนา ท่านอาจารย์พระครูก็ขึ้นเขามาหาท่านอีกเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้ท่านมาแปลกกว่าครั้งก่อน ท่านพระครูกลับมาหาอีกเพื่อจะบอกสิ่งที่ท่านลืมบอกครั้งที่แล้ว ท่านเล่าให้พระอาจารย์มหาฟังว่า ก่อนที่หลวงปู่รินผู้เป็นบิดาท่านจะมรณภาพนั้น ท่านได้กำชับท่านอาจารย์พระครูว่า หากวันใดท่านพระอาจารย์มหามาที่นี่ ให้บอกท่านว่า ท่านจะไปไหนก็ตามในโลกนี้ สุดท้ายท่านจะมาอยู่ที่ภูถ้ำพระแห่งนี้ เพราะอดีตชาติท่านเคยเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะอยู่ที่นี่ เมื่อท่านอาจารย์พระครูมาบอก พระอาจารย์มหาก็รู้สึกแปลกใจ ว่าหลวงปู่รินรู้อดีตชาติของท่านได้อย่างไร เพราะท่านเคยพบหลวงปู่รินเพียงแค่ครั้งเดียว ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศแคนาดาเท่านั้น ที่สำคัญ ท่านพระอาจารย์มหาก็ไม่เคยพูดคุยอะไรกับหลวงปู่รินเป็นการส่วนตัวเลย หลวงปู่รินนี้คงเป็นพระที่ไม่ธรรมดารูปหนึ่งอย่างแน่นอน แม้ท่านจะบวชสองครั้ง แต่ท่านก็เป็นพระนักปฏิบัติอย่างจริงจังและเคร่งครัด ท่านได้ไปปฏิบัติธรรม ทั้งกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและหลวงปู่สอนที่ภูค้อ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระที่เก่งกล้าด้านอภิญญาญาณ ขอขอบคุณคุณไพฑูรย์ศรีโฮง ผู้เรียบเรียงเขียนบทความนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ในคลิปถัดไปค่ะ